สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมออมสินคือเก่านะครับผม ห่างหายไปหลายมื้อนะครับผม ตั้งแต่พุ้นก่อนสงกรานต์พุ้นครับผม กะกลับมาพ้อกันใหม่ กะหวังว่าสิจำกันได้นะครับผม กะนะครับผม หน้าตาเปลี่ยนดูนะครับ มื้อนี้กะมาต่อลายเซิ้งบั้งไฟท่อนไหลลงนะครับผม ท่อนไหลลงลูกน้อยนะครับผม กะเดี๋ยวขอคั่นโฆษณาแป๊บนึงนะครับผม ไปเฮ็ดพิณมาครับ พิณไม้ประดู่นะครับผม ไม้ประดู่ต่อคอนะครับผม 15 เฟตนะครับผม เฟตจัมโบ้นะครับผม สามสาย อันนี้กะใส่พอได้เล่น ใส่คอพอได้เล่นบุญบั้งไฟก่อนนะครับผม กะผมสิเปลี่ยน เฮ็ดคอเปลี่ยนใส่ใหม่นะครับผม กะผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม อยากได้จักเฟตนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับผม แต่นะครับผม สเปคกะฮัมบัคเกอร์ของอาร์เทคนะครับผม ข้างหน้าเป็นวิลกินสันนะครับผม มินิฮัมวิลกินสัน ซีเล็คเตอร์สามทาง แล้วก็สวิตช์ตัดคอยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งวอลลุ่ม หนึ่งโทน ย่องหลังงามครับ บ่มีฮอดฮอย ก็ประมาณนี้นะครับผม คั่นโฆษณาแป๊บนึง ก็เดี๋ยวเรามาไหลต่อกันเลยนะครับผม ฝากให้เด้อครับ ผู้ใดก็อยากสนับสนุนก็ติดต่อมาซื้อสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวทิ้งไอดีไลน์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อลายกันต่อเลยนะครับผม โดละโด โดน โด เร มี ซอล มีนะครับผม โดน โด เร มี ซอล มี นะครับผม ต่อไปนะครับ ลา ซอล มี เร มีนะครับผม ต่อไปนะครับ ซอล ลา ซอล โดนะครับ นะครับผม กะเฮาก็มาก่ออยู่ตรงนี้นะครับผม กะถ่าจังหวะมัน ต่อไปนะครับ ซอล ลา ที ซอล ลา ทีนะครับผม ซอล ลา ที ส่ำนี้นะครับ บ่มีหยังหลาย ซอล ลา ที เร มี ซอล มี ซอล ลา ที โด เร มี ซอล มีนะครับผม ซอล ลา ที โด เร มี ซอล มี ก่อ ก็รอจังหวะนะครับ ต่อไปนะครับ ซอล ซอล มีแต๋ว ซอล มีแต๋ว ซอล มีแต๋ว แต๋วเนี่ยคือเรมีนะครับ ซอล ซอล มี เรมีนะครับ แต่ว่าให้มันเฮาดีดเรตบมีนะครับ ต่อไปนะครับผม โด มีแต๋วนะครับ ซอล มีแต๋ว โด มีแต๋วนะครับผม กับเรมีคือเก่านะครับ ซอล มีแต๋ว โด มีแต๋ว ซอล มีแต๋ว โด มีแต๋วนะครับผม ต่อไปนะครับ เรโด เรมี เรโดลา เรโด เรมี เรโดลานะครับผม เรมี เรโด เรมี เรโดลา ต่อไปนะครับ โดลา เรโด ลา โด เรลานะครับ โดลา เรโด ลา โด เรลานะครับ สองเทื่อนะครับ เทื่อที่สองจะเป็นโดลา เรโด ลา โด เรซอลนะครับผม โดลา เรโด ลา โด เรลา โดลา เรโด ลา โด เรซอลนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ลาซอล โดลา ซอล ลา โด ซอลนะครับผม คือคันบ่เอาแนวนี้ก็ได้ คือผมเล่นเมื่อกี้ก็ นะครับผม ก็ซอลยาวเลย ซอล โด ลา ซอล ลา โด ซอล สิเอาแบบนี้ก็ได้ ซอล ซอล โด ลา ซอล ลา โด ซอล จั่งซี้ก็ได้ หรือว่า ลาซอล โด ลา ซอล ลา โด ซอล ลาซอล โด ลา ซอล ลา โด มีนะครับ ก็ได้คือกันครับ ตรงอัน ลา ลาซอล โด ลา ซอล ลา โด มี มีนี่ มีนี่ให้กดอันดีดซอลแล้วปล่อยออกนะครับผม ให้มันมี เป็นเสียงมีนะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรโดมี เรโดมีนะครับผม แต่ว่าดีดเรตบมีนะครับ เอาเป็นเรโดมี มีเรโดมีนะครับผม ให้ฟังเสียงชัดๆ นะครับ เรโดมี มีเรโดมี มีเรโดมี มีเรโดลานะครับผม ก็แนวนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผม โดเรมีซอลมีโดมีเรโดลาซอลลาก็บ่มีหยังยากนะครับ โดเรมีซอลมีโดมีเรโดลาซอลลา คันสำหรับผู้เริ่มใหม่อีหลีบ่เข้าใจผมก็ขออภัยนะครับผม มันกับสำหรับผู้ที่มีพื้นฐาน สิเติบหนึ่งนะครับผมจั่งสิมานำกันได้นะครับผม คัน ผู้ใดเริ่มใหม่เลยบ่มีทางครับ <laughs> บ่มีทางสิเล่นได้ครับผม กะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมกะมาฮอดนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิว่าไปนะครับผม ก็ว่าไปเรื่อดื้อๆๆๆก็ลงเลยคือผมเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เพราะอันนี้เราบ่ได้สิเล่นต่อลายใดเราก็ลงเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจก็ ง่ายๆครับก็กดติดตามกดไลค์ให้กันนำนะครับผมคอมเมนต์กันนำก็ได้นะครับผมเขาบ่เข้าใจหม้องใดนะครับ ก็ผู้ใดอยากสนับสนุนแบบ อีหลีก็นี่ครับ ยังว่างอยู่นะครับผม ทักมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมจนฮอดตอนนี้ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย